สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำวิธีขัดนาฬิกาที่เป็นทอง K หรือทองคำแท้ๆนะครับ ก็จะมารีวิวน้ำยาที่ใช้ขัดนะครับ ขอย้ำนะครับว่าเวลาขัดเนี่ยเพื่อนๆสามารถซื้อเอาไปขัดเองได้เลยนะครับ ตัวน้ำยาของผมเนี่ยหัวเชื้อเนี่ยก็จะมาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ แล้วก็จะแถมผ้าเช็ดให้ประมาณ 7 ผืนนะครับ มีผ้าขัดละเอียดผ้าขัดหยาบแล้วก็มีน้ำยาแถมเครื่องให้ด้วยแถมถุงมือให้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อได้ตามนี้นะครับ โอเคมา เดี๋ยวผมจะมาแนะนำแล้วก็จะมารีวิวให้ดูว่าก่อนใช้และหลังใช้นะครับ เพื่อนๆอาจจะเอาไปขัดสแตนเลสก็ได้นะครับผมสแตนเลสก็ขัดได้นะ แต่คลิปนี้จะให้ดูทองนะครับ เป็นนาฬิกาสวิตหรูเลยนะ เพื่อนๆเอามา service เอามาตัดกระจกนะครับ แล้วก็บอกให้ผมขัดให้นะผมก็ขัดให้เบื้องต้นแบบนี้เลยนะครับ เวลาเราขัดทองเคเนี่ยเพื่อนๆอย่าใช้เครื่องนะครับ ให้ใช้แค่มือเราเนี่ยแหละครับ ใส่ถุงมือสักก่อนก็ดีนะครับ แล้วก็ใช้ผ้าขัดละเอียดนะครับ เห็นไหมภาพก่อนทำและหลังทำนะครับ ตัวนี้จะเป็นทองคำแท้ๆเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นทองชุบก็ขัดได้นะครับ แล้วก็พวกทองแปะก็ขัดได้แต่อย่าขัดแรงนะครับนี่นะครับ ขัดเข้าข้างครับ อย่างตัวนี้กระจกมันแตกมานะครับ ผมก็ทำการ service ตัดกระจกให้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ สวยงามเลยนะ นี่เห็นไหมวิธีการขัดก็ใช้ผ้าขัดละเอียดนะครับ ผ้าเบอร์ 5 นะ ผมแถมผ้าไปทั้งหมด 7 ผืนเลยนะ แล้วแต่ละผืนเนี่ยผมจะใส่ซองไปแล้วก็เขียนให้นะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นการ service นะครับ ผมจะแกะออกมาทุกชิ้นเลย ล้างเครื่องปรับเวลาหยอดน้ำมัน คลิปนี้ที่ผมมาแนะนำคือผมใช้งานจริงๆนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะ เพราะเวลาอยู่หน้าร้านก็จะค่อนข้างยุ่งนะ ก็จะถ่ายใส่โทรศัพท์ไว้นี่ครับ เซตหนึ่งอยู่ที่ 790 บาทเองนะครับเพื่อนๆ เป็นหัวเชื้อจากญี่ปุ่นเลยนะครับ เป็นแบรนด์แรกของประเทศไทยเลยนะครับ ชื่อแบรนด์ว่า Watch2clean นะครับ เป็นแบรนด์ของผมเอง ราคาเต็มจริงๆอยู่ที่ 1,580 นะ คุ้มมากๆครับ แล้วก็ใช้ได้เยอะมากๆ เอาไปขัดโลหะ ขัดทอง ขัดไบโอเซรามิกนะครับ นาฬิกาที่เป็นพลาสติกนะครับ กระจกใสๆนะครับ เซลลูลอยด์เนี่ยขัดได้นะครับ ขัดออกดีมากๆเลยครับ 790 บาทเนี่ย เก็บไว้ใช้ได้เป็นปี 2 ปีเลยนะครับ นี่ตัวนี้นะ นี่ครับทองเคนะครับ นี่แล้วก็ทองแท้ทองเคนะครับ ก็คือตัวเดียวกันเลยเนาะ ผมจะเรียกให้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะครับ เขาเรียกว่าทองเคแล้วกันคลิปนี้นะ คือซื้อเอาไปใช้เองได้เลยนะครับ ใครอยู่ต่างจังหวัดก็ ส่ง EMS ให้ฟรี หรือใครขัดไม่เป็นนะครับ มาหาผมที่ร้านได้เลยนะ ผมทำให้ฟรีเลยนะ ฟังไม่ผิดนะ ใครขัดไม่เป็นนาฬิกา ผมทำให้ฟรีเพียงซื้อน้ำยาของผมนะครับ 790 บาทนะครับ ผลิตภัณฑ์ วอชท์ทูคลีน เนี่ยจริงๆก็มีทั้งหมด 3 สูตรนะครับ ก็จะมีสูตร 1 นะจะเป็นแชมพูนะครับ แชมพูแว็กล้างนาฬิกานะครับ ส่วนสูตร 2 ก็เป็นน้ำยาสปาสายหนังนะครับ ส่วนสูตร 3 เนี่ยก็คือ น้ำยาลบรอยหรือว่าครีมลบรอยขนแมวนาฬิกานะครับก็จะมีทั้งหมด 3 สูตรนะส่วนคลิปที่ผมมาทำคลิปนี้ก็คือจะมา present นะครับน้ำยาสูตร 3 นะครับเพื่อนๆเอาไปใช้เองได้เลยนะนี่นะครับชื่อแบรนด์ว่า Watch2clean นะครับนี่ครับสวยงามมากนะครับเป็นแบรนด์ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับแล้วก็ค้นคว้าหาข้อมูลวิจัยมานานมากๆกว่าจะออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ของผมเองนะครับชื่อแบรนด์ว่า Watch2clean นะครับส่วนชื่อร้านผมเนี่ยจะชื่อว่า watch2we นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับแล้วใครมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับนาฬิกาอยากจะซ่อมอยากจะ service หรืออยากจะขัดลบรอยต่างๆนะครับขอย้ำว่าทำให้ฟรีเลยนะครับไม่คิดตังค์เลยนะเพียงซื้อผลิตภัณฑ์ของผม1เรือนนะครับทำให้1เรือนนะครับซื้อ1ชิ้นผลิตภัณฑ์เนี่ยทำให้เลยและที่สำคัญคือสมัครสมาชิก วอชท์ทูคลีน ให้ฟรีตลอดชีพเลยนะใครถ้าซื้อครบ3ชิ้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ วอชท์ทูคลีน เนี่ยผมจะแถมไขควงให้นะครับ สะสมไปตลอดชีพได้เลยนะแล้วก็ถ้าใครซื้อครบ9ชิ้นเนี่ยจะแถม แชมพูแว็กนาฬิกาด้วยนะครับเอาไว้ให้เพื่อนๆแว็กเองเลยนะโอเคประมาณนี้นะครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้หรืออยากจะติอยากจะชมอะไรก็มาคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ อ้าวลืมบอกเลยผมชื่อคุณวีนะครับรูปไม่หล่อแต่ใจดีครับ